ของเศษขี้ยางพาราสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมาหลายปีแล้ว ชาวบ้านบอกว่าส่งกลิ่นเหม็นแบบนี้มานาน ห้า ปีแล้ว ในรัศมีครึ่งกิโลเมตร ชาวบ้านกว่า หกร้อย คนมีผลกระทบครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนโกดังก็จะปล่อยน้ำเสียสีดำคล้ำออกมาตามคูน้ำ พอแดดออกกลิ่นก็จะฉุนรุนแรงกว่าเดิม ชาวบ้านเคยร้องเรียนเทศบาลไปแล้ว สองถึงสาม ครั้งนะครับ โกดังก็ปรับปรุงให้มีกลิ่นเหม็นน้อยลง แต่หลังจากนั้นไม่นานมันก็กลับมาอีกนะครับนายอองเต็กเฮงชาวมาเลเซียเจ้าของโกดังเก็บเศษขี้ยางพาราก็ยอมรับ และพร้อมขอโทษให้ที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ขอเวลา สาม สัปดาห์ในการจัดเก็บ แล้วก็กำจัดกลิ่นเหม็น หากทำไม่ได้ก็จะเลิกกิจการไป ซึ่งชาวบ้านก็พอใจแล้วก็ทำหนังสือยืนยันความชัดเจนสำหรับพื้นที่อำเภอสะเดาก็ไม่ได้มีแค่โกดังแห่งนี้นะครับ ที่กลิ่นขี้ยางพาราส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้าน ยังมีอีกหลายบริษัทที่ทำธุรกิจขนขี้ยางพารารวมทั้งรถที่จอดอยู่บริเวณด่านศุลกากร ระหว่างที่ทำการพิธีทางศุลกากรก็มักจะมีน้ำเสียจากเศษขี้ยางไหลลงพื้นที่ด้วยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับ ชาวบ้านรวมไปถึงนักเรียนที่จังหวัดนนทบุรีบอกว่าไฟสัญญาณจราจรไม่มีการเปิดใช้ขับรถผ่านไปผ่านมาถนนสี่เลนแบบนี้ เกรงว่าจะเกิดอันตรายก็ร้องเรียนมาครับ และอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไข
มันอันตรายอะค่ะ เพราะว่าเวลาเวลาข้ามมารถไปมามันไม่จอดให้มันไม่ชะลอให้เลยอะค่ะ
รถนี่ก็ขี่ปาดหน้ากันค่ะ แล้วแบบว่าแบบเราข้ามถนนไม่ค่อยสะดวกค่ะ เราก็ไม่ให้เราข้าม โดยทางทางที่เราเดินทางม้าลายอะค่ะ ต้องต้องต้องขอทางข้ามอะค่ะ
อยู่นี่ที่แยกบริเวณแห่งนี้นะครับ อยู่ที่วัดลาดปลาดุก ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรีนี่เองนะครับ พวกเขาสะท้อนความเดือดร้อนและเสี่ยงอันตรายจากอุบัติเหตุ หลังจากสัญญาณไฟจราจรหลายแห่งในซอยวัดลาดปลาดุกไม่มีการเปิดใช้งาน นายบุญลือพุ่มพวง ตำรวจชุมชน ตำบลบางคูรัฐ บอกว่าสัญญาณไฟจราจรนี้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงครับ ซึ่งไม่รู้ว่าสาเหตุคืออะไรที่ไม่ยอมเปิดสัญญาณไฟจราจร แล้วก็ฝากผู้ใช้รถใช้ถนนให้ระมัดระวังด้วยนะครับ คอยดูสัญญาณจากเจ้าหน้าที่จราจรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้น
เวลาเปิดทีไรเนี่ย รถมันจะชนกันทุกทีเลย เห็นไฟแดงเปิดจ้าแล้วไม่ยอมจะหยุด นิ่ง ผมก็อยากให้บุคคลแถวนี้ อ่า รู้กฎจราจรของกฎหมาย คือว่าห้ามแล้วต้องหยุด
ภายในซอยวัดลาดปลาดุกนะครับ เป็นถนนสี่ช่องจราจร แล้วก็สามารถใช้เป็นเส้นทางลัดออกอำเภอศาลายา จังหวัดนครปฐม และมีหมู่บ้านจัดสรรหลายแห่งนะครับ ทำให้มีรถจำนวนมากวิ่งผ่านไปผ่านมา ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจนะครับ ก็พบว่ามีสัญญาณไฟจราจรทั้งหมด แปด จุด แต่ละจุดเนี่ยจะเป็นสีเหลืองกระพริบหมดเลยตลอดเวลา ไม่มีการสลับสีแดงแล้วก็สีเขียว รถที่วิ่งตามเส้นทางก็ต้องระมัดระวังกันเอง ส่วนเด็กนักเรียนและประชาชนจะข้ามถนนก็ต้องใช้เวลาในการที่จะดูว่ามีรถผ่านมาหรือเปล่านะครับ หรือว่าใช้สัญญาณมือเพื่อขอทางในการข้ามถนนครับ ส่วนนี้ไปติดตามปัญหาอื่นๆกับเกาะขบวนปัญหากับปางแงมครับ
ครับ
สวัสดีครับพวกกับผมปางแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่สำนักสงฆ์ดงเย็นตำบลหนองแม่นาอำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์ครับ มาเขาค้อไม่ได้มาเที่ยวพักผ่อนปีใหม่นะครับบนถนนหนทางทุรกันดารอย่างนี้เทือกเขาสลับซับซ้อนทางไปสำนักสงฆ์ดงเย็นถนนเป็นฝุ่นเป็นแป้ง กลางเนินเขาห้อมล้อมไปด้วยแมกไม้ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำประปาอากาศที่หนาวเย็นนำผ้าห่มกันหนาวมามอบให้แก่พระภิกษุสงฆ์ตามเจตนารมณ์ของผู้ไม่ประสงค์จะออกนามผ่านป๋าแหงมหนึ่งร้อยผืนถวายแด่พระตามวัดต่างๆในพื้นที่ห่างไกลครับ ท่อประปาแตกเมื่อคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสิ้นปีทำให้ปีใหม่ชาวบ้านเนินสำเรบ้านชากหมากไปจนถึงสนามกอล์ฟอำเภอบ้านฉางระยองจำนวนกว่า สามพัน หลังคาเรือนไม่มีน้ำประปาใช้นึกภาพเอาเถอะนะครับปีใหม่จะชุลมุนวุ่นวายแค่ไหนเมื่อไม่มีน้ำการประปาส่วนภูมิภาคฝากขออภัยแต่ตอนนี้ประปาบ้านฉางจัดหนักจัดเต็มซ่อมเรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่รับปากไว้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่บุกจู่โจมชุมชนจารุรัตน์ต้นไทรเขตราชเทวีบนที่ดินของมูลนิธิโรงพยาบาลเทียนฟ้าคราวนี้ชาวชุมชนพามาดูบ้านหลังหนึ่งที่อยู่แออัดบนพื้นที่ยี่สิบตารางวาสองชั้นอยู่กันเก้าครอบครัวเก้าครัวเรือนยี่สิบสองคน เป็นเหตุผลหนึ่งที่ไม่อยากย้ายไปอยู่ที่อื่นวอนผู้มีอำนาจเห็นใจด้วยครับทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยสวัสดีปีใหม่ครับ
ขอบคุณผาแหงมครับทีมข่าว Special Report ลงพื้นที่ไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับก็พบว่าเป็นพื้นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากแต่ว่าสาเหตุกระทิงที่ตายไป สิบแปด ตัวเจ้าหน้าที่ก็ตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะมีปมขัดแย้งเรื่องของผลประโยชน์อาจจะเป็นเพราะว่ากระทิงนั้นถูกวางยาติดตามช่วงหน้าครับ
ขยับแขนขยับขาเก่งจัง